เอาแล้วถูกจับโป๊ะ เพจดังจับพิรุธซาร่าภรรยาแดริลยัง ปลายปีที่แล้วโพสต์ไว้แบบนี้ จากกรณีการคุมตัวนายแดริลยัง สามีของดาราสาวซาร่าคาซิงกินี ผู้ต้องหาคนสำคัญคดี Forex สามดี ล่าสุดทางเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สามดี ได้จับพิรุธจากโพสต์ของซาร่าเมื่อปลายปีก่อนที่เขียนเอาไว้ว่าใครทำงานสายการบินไทยบ้างคะ ติดต่อหลังไมค์ทีค่ะขอบคุณค่ะ โดยทางเพจเขียนข้อความระบุไว้ว่า ซาร่าฉลาดนะครับ ซาร่าขึ้นศาลบ่อย ฟ้องคนมาก็ตั้งเยอะ แถมยังส่งทนายชื่อดังไปว่าความให้นายดาริลยังด้วย ทนายชื่อดังขณะที่ ดี เอส ไอ ยังต้องเกรงใจ ลองคิดดูว่าถ้าซาร่าจะพาผัวเข้าเมืองไทย สิ่งแรกที่ซาร่าจะทำคืออะไร ก็ต้องเช็คข้อมูลตม.ก่อนว่าตอนผ่านด่านตม.ผัวซาร่าจะโดนรวบไหม ตามข้อมูลที่ ดี เอส ไอ แจ้งมา คือนายแดริลยังเข้าไทยมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซาร่าได้มีการโพสต์หาคนที่ทำงานการบินไทยในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตอนนั้นซาร่าคงพยายามหาคนที่ทำงานการบินไทยเพื่อจะสอบถามว่าดาริลยังสามารถเข้าประเทศอย่างปลอดภัยได้หรือเปล่า พอวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซาร่าได้ contact แล้วปรากฏว่าไม่เห็นมีหมายจับในระบบตม.ของเมืองไทย เย็นวันนั้นซาร่าคงรีบจองตั๋วเครื่องบินให้นายดาริลได้กลับมาทันฉลองคริสต์มาสกับซาร่าที่คอนโดในกรุงเทพเลย สิ่งที่ ดี เอส ไอ ควรสอบซาร่าหนักๆเลยก็คือใครเป็นคนเช็คสถานะการตรวจสอบหมายจับให้ซาร่าว่าดาริลเดินผ่านตม.ได้ไหม ถ้าจะตรวจสอบมันก็ไม่ยาก แค่เช็คประวัติการโทรเข้าออกของซาร่าในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถึง สิบแปด ธันวาคม ผมเชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ อันดับถัดมาคือความหละหลวมของตม.ที่ทำให้นายแดริลยังเดินกลับเข้ามาในไทยได้ ประเด็นนี้อธิบดี ดี เอส ไอ พูดว่าเป็นเรื่องโชคดี แกคงมองขาดแหละว่าซาร่าเช็คก่อนแล้ว ถ้ามีหมายจับขึ้นที่ตม.จริง นายแดริลคงไม่กลับเมืองไทย แต่ผมมองว่านี่เป็นประเด็นใหญ่ของสังคม ที่ทางสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ต้องอธิบายให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมมั่นใจว่าไม่ได้มีการยัดเงินหรืออะไร เพราะดาริลมันถังแตก ไม่มีตังไปยัดใครหรอก สิ่งที่ผมคิดได้ว่าเหตุผลที่นายดาริลเดินเข้าออกไทยได้ชิวๆก็คือความห่วยของตม.บ้านเราเอง ผมเชื่อเลยว่า ดี เอส ไอ ก็เซ็งด้วยที่ตม.พลาด แต่คนโดนด่าก็คือ ดี เอส ไอ แถมตอนรวบตม.ยังได้หน้าอีก ทั้งที่เป็นคนทำพลาดแต่แรก อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ